CR67079.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่แถวตลาดสดห้วยสักนะบนทร1020 เชียงรายเทิงนะครับ เดี๋ยวเราทำการเลี้ยวซ้ายตรงตลาดสดห้วยสักที่โรงเรียนอนุบาลห้วยสักนะเลี้ยวซ้ายไป 6.3 กิโลเมตรนะครับ เพื่อไปดูที่ดินนะ5ไร่กว่านะครับ โดยแปลงนี้ห่างจากที่ดินตรงนี้เราเริ่มจากตลาดสดห้วยสักตรงนี้นะครับ เดินทางไปถนนชร1306นะฮะ ห้วยสัก ดอนศิลานะครับไป 6.3 กิโลเมตรเท่านั้นหรือใช้เวลา 7 นาทีนะครับ เนี่ยที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะครับ5ไร่ 92 ตารางวานะครับขายอยู่ที่1,830,000 กว่าบาทนะครับ นี่คือถนนชร1306นะฮะห้วยสัก ดอนศิลานะครับที่เราเดินทางไปดูตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่นานะฮะติดท้ายชุมชนติดถนนคอนกรีตนะครับเหมาะมากสำหรับทำจัดสรรนะครับ มีสาธารณูปโภคครบครันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ก็ที่ดินของเราอยู่บ้านร่องปลาขาวนะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้เป็นที่นาโฉนดฮะเอกสารโฉนดผืนเดียวนะครับ1ใบ1แปลงนะครับ โดยแปลงนี้นะครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะฮะประมาณ100 เมตรด้วยกันนะครับผมแล้วก็ห่างจากถนนเส้นนี้นะฮะประมาณ500 เมตรเท่านั้นฮะ1306นะฮะเนี่ยเข้ามาทางซอย4นะครับตรงนี้นะครับ ประมาณ1 นาทีหรือ500 เมตรก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับติดถนนกว้างยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะมากสำหรับทำบ้านทำจัดสรรนะฮะที่ดินแปลงนี้นะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่บ้านร่องปลาขาวแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวทางขวานะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายแล้วก็เซ็นทรัลนะครับ ก็ประมาณ 21 กิโลเมตรนะฮะ ใช้ถนนทร1020 เชียงรายเทิงเช่นกัน แล้วก็ตัดเข้าถนน 1306 นะครับ ห้วยสักดอนศิลาครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ซอย 4 ตรงนี้ไปอีก 500 เมตรเมื่อกี้ฮะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินทำจัดสรรนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากนะครับผมถ้าทำจัดสรรแบ่งเป็นล็อกขายนะฮะ ก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ ขายยกแปลงกันเลยทีเดียว 1,830,500 บาทนะครับ หรือเฉลี่ยไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นสำหรับที่ดินแปลงนี้ เอกสารไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมโอนทันทีนะครับ 5 ไร่ 92 ตารางวาครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะ นี่ครับซ้ายขวาก็จะเป็นชุมชนใหญ่โตนะฮะ ชุมชนน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ เข้าจากซอย 4มาตรงมาเรื่อยๆประมาณ 500 เมตรนะไปถึงที่ดินที่เราจะขายนะครับผม เนี่ยถึงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมที่ดินถึงแล้วนะครับเป็นที่นาตรงนี้ฮะ ติดถนนคอนกรีตตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่คือส่วนของที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับ คอนกรีตกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับรถยนต์สวนก็ได้สบายเลยนะครับ อันนี้ทางที่เราเข้ามานะฮะ นี่ครับหรือที่นาของเราครับอยู่ทางนี้ฮะทางซ้ายมือนะระดับการถม ที่นากับคอนกรีตนี้ก็ถมลึกพอควรนะประมาณเมตรครึ่งนะฮะเกือบ2 เมตรด้วยกันนะครับผม ที่กำลังเตรียมเพาะปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ5 ไร่ 92 ตารางวานะครับเฉลี่ยไร่ละ 350,000 บาท อยู่บ้านร่องปลาขาวซอย 4 ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับจัดสรรนะครับก็ดูแปลงนี้ได้นะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ เกือบ100 เมตรด้วยกันนะฮะติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเลยนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนด1ใบ1แปลงเท่านั้นนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ถนนตรงนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็เป็นเข้าที่ชาวสวนชาวไร่แล้วก็ชุมชนข้างในก็มีนะครับผม นี่ฮะเหมาะมากครับสำหรับทำจัดสรรครับแบ่งเป็นล็อกขายถมดินนะฮะ เพราะอยู่ท้ายชุมชนเลยนะครับติดชุมชนเลยที่ดินแปลงนี้นะครับ แต่ลูกค้าจะเสียตรงที่อาจจะถมลึกหน่อยนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเพราะว่าประมาณมันต่ำกว่าถนนถนนสูงกว่านะครับ ที่นานะฮะ นี่ครับก็คือที่ดินนะฮะถึงตรงล็อกต้นไม้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ ถึงขนาดใหญ่ๆเลยนะครับที่ดินแนวเขตตรงนี้นะฮะ ก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับที่มีความน่าสนใจในการ ทำจัดสรรหรือว่าทำ เป็นบ้านโคกหนองนาได้หมดนะฮะ อยู่ซอย 4ฮะตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ฮะท้ายแปลงตรงนี้ความสิ้นสุดของที่ดินที่ติดคอนกรีตก็อยู่ตรงไม้ใหญ่ 2 ต้นตรงนี้ครับ ลักษณะจะแหลมๆนิดนึงนะฮะตรงปลายนะฮะ ก็อยู่ในชุมชนครับ ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็เหมาะมากทำจัดสรรใครที่กำลังมองหาพื้นที่ทำจัดสรรนะฮะใกล้ๆเมืองเชียงรายนะครับ ห่างจากเซ็นทรัล21 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะห่างจากถนนทร1020นะครับ 6.3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้ตลาดสดนะฮะใกล้ร้านค้าทั่วไปครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะ2 ล็อกเลยทีเดียวฮะ นี่ถนนคอนกรีตนะครับกำลังเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรง ในแปลงนะครับคันดินนี่คือคันดินแนวเขตนะครับ จะเห็นว่านะฮะระดับ ที่นากับถนนนี้ ที่ดินของถนนนี้จะสูงนิดนึงนะครับลูกค้าต้องมีต้นทุนในการถมนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าถมทั้งหมดนี้จะสวยมากครับที่ดินแปลงนี้นะฮะ แบ่งเป็นล็อกจัดสรรนี้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ5 ไร่ 92 ตารางวาเฉลี่ยไร่ละ 350,000 บาท ก็ยกแปลงกันเลยทีเดียว 1,830,500 บาทนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ตอนนี้แอดมินกำลังเดินให้ดูในพื้นที่นะที่ต้นยูคาที่เห็นนี้ไม่ใช่นะอีกแปลงหนึ่งฮะแปลงของเราจะเป็นที่นาทั้งหมดนะฮะ คือแผนกล้องเห็นว่าระดับความลึกจากที่นากับถนนเนี่ย พอควรเหมือนกันนะครับแต่บรรยากาศดีครับอยู่ท้ายชุมชนฮะ โอกาสที่ทำจัดสรรมีคนมาซื้อนี่ เยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ ตรงที่ต้นไม้ที่เนินสูงนี้ไม่ใช่นะฮะ เป็นที่ดินที่ติดกันนะครับ บ้านท้ายแปลงก็ติดชุมชนที่เห็นรั้วขาวๆเลยนะฮะติดเลยนะครับ นี่คือดินแปลงที่ติดกับแปลงนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะที่ดินแปลงนี้สวยๆแบบนี้หายากนะครับ5 ไร่ 92 ตารางวา 1,830,500 บาทนะครับราคานี้พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ นี่คือลักษณะที่ดินในแปลงนะครับ ติดถนนคอนกรีตเกือบ100 เมตรนะฮะระยะการถมนี่ประมาณ 1.5 เมตรขึ้นนะครับ วิวบรรยากาศภูเขาทุ่งนาทั่วไปนะในชุมชนสาธารณูปโภคครบครันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ20 กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ไกลจาก ตำบล ดอนศิลานะฮะประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะฮะ ตรงที่เป็นที่ถมแล้วที่เป็นต้นยูต้นมันสำปะหลังตัวนี้ก็ขายนะครับ อันนี้ถ้าลูกค้ามีงบประมาณเพียงพอแล้วก็ซื้อแปลงนี้ด้วยแล้วก็ถมให้เท่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่นาตัวนี้อีก5ไร่นะครับก็จะเป็นที่สวยเลยเดียวหน้ากว้างเกือบ100 เมตรเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับคือระดับความสูงจากคอนกรีตกับที่นานะฮะเห็นกันชัดเจนเลยทีเดียวนะครับข้อเสียมีข้อเดียวนะครับ ที่นาจะต่ำกว่าถนนคอนกรีตนะครับ ก็มีต้นทุนในการถมสูงนิดนึงนะครับลูกค้า ก็เดี๋ยวเราไปดูในลักษณะของภาพมุมสูงกันนะครับว่าลักษณะกายภาพทั่วไปบริเวณโดยรอบนี้จะเป็นชุมชน หรือที่นา สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจากภาพมุมสูงนะ ก็จะมีชุมชนรายล้อมที่ดินแปลงนี้เลยนะครับผมแล้วก็บรรยากาศก็เห็นวิวภูเขาทุ่งนาชัดเจนเลยนะครับอากาศดีครับ เหมาะมากสำหรับทำจัดสรรนะฮะใครมีงบประมาณต้นทุนในเรื่องการทำอสังหาริมทรัพย์เรื่องการจัดสรรก็ดูนะครับ นี่ฮะชุมชนใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ5 ไร่ 92 ตารางวานะครับ 1,830,500 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้ยกแปลงกันเลยทีเดียวนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะฮะอยู่ใกล้ชุมชนสาธารณูปโภคครบครันนะครับติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างเลยทีเดียว ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับประมาณ20 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่สวยๆแบบนี้หายากนะลูกค้านะครับซื้อเก็บไว้นะฮะหรือว่าซื้อปลูกบ้านทำจัดสรรได้หมดนะครับ เมื่อพูดถึงระยะนะฮะห่างจาก 1152 นะฮะ 10.1 กิโลเมตรเท่านั้น 1152 นี่เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ สีเวียงไม่เรียบนะครับผม นี่ฮะ ก็หรือไปที่ตลาดสดบ้านดอนศิลานะครับตำบลดอนศิลาก็ประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ สามารถไปได้2เส้นทางนะไม่ว่าถนนทร1020เชียงรายเทิงหรือ1152นะครับ สีเวียงแม่เรียบนะครับ พญาเมงรายนะฮะ นี่คือบรรยากาศ มุมสูงนะถือว่าชุมชนใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ เหมาะมากครับสำหรับทำจัดสรรนะสำหรับที่ดินแปลงนี้